ก็จะมาผสมอาหารให้น้องหมูน้องไก่นะครับ อันนี้ก็เป็นกระบะปูนนะพี่น้อง ใส่ได้หลายอย่างพี่น้อง ใส่ผสมอาหารให้น้องหมูก็ได้ ใส่ผสม ปูนก็ได้พี่น้อง หลากหลายวิธี แล้วก็เอาไปเฮ็ดเรือก็ได้ สามารถนำไป พี่น้องก็สิได้ยินเสียงเนาะ เสียงเพิ่นตัดหญ้าเนาะพี่น้องเอ้ยตัดข้าวเนาะพี่น้อง พูดตัดข้าวอยู่ทั้งพูด สมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ก็จะเติมน้ำลงหน่อยด้วย เป็นผักผักบุ้งต้มพี่น้อง ผักบุ้งต้มกับ ลำ นะพี่น้อง แล้วก็ ผักบุ้งต้มเราก็จะใส่ ข้าวปลายลงไปด้วย มีเศษพลาสติกนะ <laughs> ใส่ได้หลายอย่างครับพี่น้อง